ครับ สวัสดีครับ พอพ.TV นะครับ วันนี้เป็นบรรยากาศที่ ประชาชนชาวจังหวัดอำนาจเจริญ มาทำการฉีดวัคซีนนะฮะ ที่อาคารใหม่ของ โรงพยาบาลอำนาจเจริญนะครับ ก็ประชาชนมากัน คับคั่งมากหน้าหลายตานะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่อบอุ่น ครับแล้วก็ เจ้าหน้าที่ก็ให้ความสำคัญ ในการ ให้บริการนะครับ ซึ่งก็เป็นบรรยากาศที่สร้างความประทับใจให้กับ ผู้ที่มาใช้บริการนะครับ
หมายเลขรับใบนัดนะคะ คุณจันเจ้าสุวพงศ์คุณวรัง
บางท่านก็ฉีดเข็มแรก บางท่านก็ฉีดเข็มที่สองนะครับ
คุณกรคุณนัต
ก็ดีใจนะฮะที่ ด้านความสาธารณสุขของประเทศไทยให้ความสำคัญกับ ชีวิตของชาว อำนาจเจริญนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณมากนะครับ ครับพอพ.TV ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ